สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับพวกเราอีกแล้วนะคะ กับช่อง Phakdi Manee family ค่ะ วันนี้นะคะหมิวอยากจะมาชวนทุกคนนะคะ ไปทำแผ่นเกี๊ยวหรือว่าจะทำเป็นเส้นบะหมี่ไข่ไปด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะประสบความสำเร็จไหมนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ เราไปทำไปพร้อมๆกันนะคะ ทุกคนอันนี้ก็เป็นครั้งแรกกันเลย มีแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ 300 กรัม ไข่ไก่ 2 ฟองค่ะ แล้วก็น้ำ 60 มิลลิลิตร กับเกลือนิดหน่อยประมาณ 1 ช้อนชานะคะ
หมิวก็จะเทน้ำที่ละลายเกลือลงไปก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็จะตอกไข่2ฟองลงไปค่ะ แล้วก็จะนวดให้แป้งมีความเนียนนะคะ หมิวใช้เวลานวดจนแป้งมีความเนียนประมาณ 5 นาทีค่ะ และจากนั้นก็จะเอาไปแรปพลาสติกนะคะ แล้วก็ไปแช่ในตู้เย็น 1 ชั่วโมงค่ะ เมื่อแป้งครบ 1 ชั่วโมงแล้วนะคะ ก็จะเอาแป้งมาแบ่งเพื่อเอามาคลึงนะคะ และโรยแป้งนวล หมิวใช้แป้งข้าวโพดเป็นแป้งนวลนะคะ ก็คลึงไปหมิวทำเป็น2แผ่นนะคะ เสร็จแล้วก็จะเอาไปแช่ตู้เย็นอีกครั้งหนึ่งประมาณ 30 นาทีค่ะ
เมื่อครบ 30 นาทีแล้วนะคะ รอบนี้ก็จะคลึงแล้วแต่ความต้องการเลยค่ะ หนาบางตามความต้องการของเราเลยนะคะ ว่าเราอยากได้แป้งหนาแป้งบางเท่าไหร่นะคะ วงกลมนี้หมิวก็จะเอาไปทำเกี๊ยวค่ะ วันนี้ว่าจะทำเกี๊ยวน้ำให้มิลาน่านะคะ แล้วก็ที่เหลือก็ไม่ทิ้งค่ะ เศษๆก็มาปั้นใหม่ แล้วก็ว่าจะหั่นเป็นเส้นๆเป็นบะหมี่นะคะ อุปกรณ์เครื่องรีดอะไรไม่มีก็ใช้เครื่องครัวที่มีที่บ้านเอานะคะ หน้าตาก็เลยจะออกมาแบบเส้นใหญ่บ้างเล็กบ้าง หนาบ้างบางบ้างนะคะ มีคนมาช่วยทำนะคะทุกคน <laughs> มีคนมาช่วยทำค่ะ จากวันนี้มันจะตกใส่มือ อันนั้นหนูก็ทำแนวนี้แล้วกัน แม่โรยแป้งก่อนมันติด กดแรงๆนะ เดี๋ยวต้องกดแรงๆ แม่ดึงแขนเสื้อขึ้น เนี่ย ยังไม่เสร็จต้องเอาอีก
มันต้องทำบางอีกนะเนี่ย ต้องทำแรงๆมันก็บางๆ เห็นไหมแล้วมันก็จะ ขยายขึ้น ใหญ่ขึ้น กดแรงๆมันก็จะใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นยัง
Ja.
มันใหญ่ขึ้นไหม
Ja.
ก็เอาอีกครับ อันนั้นก็ เห็นไหมมันใหญ่ขึ้นเลย ตรงนี้เจเดนอยากช่วยหั่นนะคะ ก็เลยเอาพลาสติกนั้นให้เจเดนไปหั่นแทนค่ะ ค่ะทุกคนอันนี้เป็นแผ่นเกี๊ยวที่หมิวตัดได้นะคะ แบ่งไว้แต่ก็เคยผ่าทำเป็นแบบว่าบะหมี่เยอะหน่อยนะคะ นี่เป็นบะหมี่ที่หมิวทำได้นะคะ แต่ไม่รู้มันจะได้ไหมหมิวก็เลยจะลองต้มน้ำไว้ก่อนนะคะ ไม่อยากจะเซอร์ไพรส์ตอนเย็นนะคะ ก็เลยจะลองต้มน้ำแล้วก็ลวกเส้นไว้ก่อนเพราะว่า มันดึงแล้วมันยืด <laughs> เหมือนชีสเลยค่ะ ก็เลยจะลองดูว่าเส้นมันจะเป็นยังไงนะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้หมิวก็จะนวดทำใหม่แล้วก็เอาเป็นแผ่นเกี๊ยวให้หมดเลยนะคะ ไปลุ้นกันอีกแล้วนะคะ <laughs> อะไรลูก จุ๊บจุ๊บของน้องอ่ะอันนั้นเก่าแล้ว เอาไปทิ้งเลยลูกไป นี่ค่ะทุกคนหมิวไปลองลวกมาแล้วนะคะ สดๆร้อนๆ มันได้นะคะทุกคน อันนี้ทำเป็นเส้นบะหมี่ได้ แต่หมิวทำบางไป มันก็เลยแบบว่ายืดแล้วก็เล็กนะคะ มันเลยขาด เดี๋ยวก็ อันนี้เป็นแบบที่มันหนานะคะ หมิวว่าเดี๋ยวหมิวจะทำแป้งเป็นก้อนใหม่แล้วก็จะรีดใหม่เอาให้หนากว่าเดิมนะคะ เพราะอันนี้มันบางไปมันน่าจะเหมาะกับพวกแผ่นเกี๊ยวมากกว่านะคะ ทำไมคะ พูดอะไร จ้า จ๋า เจเนนพอแล้ว ไม่ทำไม่แกล้งน้องเรา เห็นน้องจะมาก็จะมาแกล้งน้องอย่างเงี้ย เอาบ่นใส่เจเนนเลยใช่ไหม โอ้ยครับ เอาบ่นใส่กันเลยเอา <laughs> พอแล้วเดี๋ยวแม่ทำเส้นต่อจะเสร็จแล้ว นี่ค่ะทุกคนหมิวไปทำมาใหม่แล้วนะคะ ก็คือแบบว่า เอาปั้นปั้นเป็นก้อนแล้วก็หั่นใหม่นะคะ แล้วก็รีดให้มันหนากว่าเดิม แล้วก็ อันใหม่ นี่ค่ะ ใหญ่ขึ้นหน่อย ไม่ค่อยเหมือนบะหมี่ที่ซื้อเอามันจะออกแนวเหมือนอุด้งไปแล้วนะ เส้นใหญ่ๆอ่ะหนูยังกินไม่ได้ลูก แต่ว่าหมิวจะทำเป็นเกี๊ยวน้ำให้มิลาน่านะคะ แต่เส้นนี่ก็จะ ให้เจเดน แม่แล้วก็โยฮันลองนะคะ ว่ามันจะผ่านไหมนะคะ จะ work ไหมคะ นี่ลูกเดี๋ยวเรากินตอนเย็นยะ บะหมี่ยังกินตอนนี้ไม่ได้ลูก กี่อัน น้องจับเล่นเฉยๆต้องพูดว่ายังไงครับ
Nee.
จะเอาของจากน้องต้องพูดว่ายังไงครับ เจเดน เจเดนคะต้องพูดว่ายังไง เสร็จยังครับ
โคขา
ขอนะ
โคนา
แล้วก็ค่อยเอาออกครับ
โคนา
แต่เบาๆครับ แต่น้องก็ไปหยิบใหม่นั่นแหละ ยายเดี๋ยวแม่ช่วยโอเคแม่ช่วยแม่ช่วยโอเค อ่ะมานั่งน้องเดี๋ยวน้องแค่จับเฉยๆเดี๋ยวแม่ช่วยดูโอเค ยะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 14
13
13
ย่า เก่งมากหาซิเลข1กับเลข3
4
ใช่เปล่า อันนั้น3อย่างเดียวลูก เลข1กับเลข3
1 5 5 5
อันนั้นมันเลข1กับเลข5เอาเลข1กับเลข3ลูก
3
ยะ
เจไอไปเอากันหนึ่ง
มี1ด้วยไง โอเค อ่ะนับก่อน เอาภาษาป้าป่านะ
8
ยะ
3
ยะ
3
ยะ
4
ยะ
4 1
โอเค
ค่ะและมื้อเย็นนะคะก็จะทำเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเลยนะคะด้วยนะคะก็เลยว่าจะลอง <laughs> ให้เด็กๆแล้วก็โยฮันลองชิมดูนะคะว่าเส้นบะหมี่ที่ทำมันเป็นยังไงทานได้ไหมนะคะแล้วก็ไปลุ้นกันนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวมีทำแบบง่ายๆเลยนะคะไม่ได้ใช้ผงปรุงก๋วยเตี๋ยวเลยค่ะใช้แบบตูดผักที่มีค่ะมีกะหล่ำกับผักกาดนะคะแล้วก็ใส่กระดูกหมูลงไปมีคนอร์ อันนี้ใช้คนอร์ซุปผักนะคะก็ซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำซอสหอยนางรมค่ะซอสสามเกลอเลยนะคะแล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยแล้วก็เกลือไม่มีค่ะพริกไทยค่ะพูดผิดขอโทษนะคะแล้วก็เติมน้ำเข้าไปนะคะแล้วก็เอาไปตุ๋นเลยค่ะอันนี้ใช้หม้ออัดแรงดันนะคะต้มประมาณ20นาทีหมูเปื่อยอร่อยมากเลยค่ะ
อะไรนะคะ ไม่เข้าใจอ่ะ หืม บอกหวยได้ไหมบอกได้ไหม ฮะ บอกดิ บอกเลขได้ปะ ตาตา โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตาตาตาอย่างนี้เลยเหรอ ยายยาย อะไรเอาจะกัดลิ้นตัวเองป่ะอ๋อ
เอ้าฮะ กัดลิ้นตัวเองบ้าล่ะหรือกัดปากกัดอะไร เจ็บ เอา เอา อันนี้เป็นชามของมิวเองนะคะทุกคน แต่ว่าของโยฮันก็ทำแบบนี้เหมือนกัน คือทานแห้งเหมือนกันค่ะ บะหมี่ก็ คลุก กระเทียมเจียวนะคะ แล้วก็คลุกพริกเผาด้วยค่ะ อร่อยมากค่ะทุกคน ถ้าทานแห้งใส่พริกเผาด้วยนะคะ แนะนำอร่อยจริงๆค่ะ ผักวันนี้นะคะก็จะเป็นกะหล่ำถั่วงอก ลูกชิ้นก็ทำเองอร่อยจริงๆค่ะทุกคน กระดูกหมูมีความใสนุ่มมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
มาค่ะทุกคนมาชิมเส้นกันนะคะ <laughs>
Zin.
เส้น หมูด้วย หมูเปื่อยอร่อยมาก
Papa? Stop. Ja, dat is goed aan.
Ja, maar die moet ik hebben.
โยฮันไม่ได้กินนะคะ ไม่ได้กินค่ะ
เศร้านิดหน่อย
เศร้านิดหน่อย ตอนแรกถามแล้วเขาเหมือนทำท่าไม่อยากกิน
เศร้านิดหน่อย
เราก็เลยไม่ใส่ให้เขา เราก็เลยเอาแค่เส้นเล็กนะคะ
ไม่กินเศร้านิดหน่อย
<laughs> แล้วก็ทำเป็นหมูตุ๋นเป็นกระดูกอ่อนด้วยเศร้าเหมือนกันเพราะไม่กินกระดูก แต่ก็มีกินบ้างนิดหน่อย เส้นแข็งๆค่ะ แต่รวมๆแล้วก็โอเค แต่ก็ดูแล้ว ไม่ทำอีก ถ้าทำจะทำเป็นเกี๊ยวดีกว่า นี่ ไม่ได้นั่งกินเกี๊ยว เกี๊ยวน้ำ เกี๊ยวน้ำค่ะ ท่าทางก็เหมือนจะไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ด้วยนะคะ ดูทำหน้าทำตา แต่หมูเปื่อยดีมาก เวลาในปาก ก็กินนะลูก อร่อยไหมลูก
No.
นะ อร่อยทำมือยังไงนะถ้าอร่อยอ่ะ
Eh? Eh?
ถั่วงอก ไม่กินอ่ะ
This no.
ย่านั้นก๋วยเตี๋ยวหรือเส้น ปลาบาอร่อยไหม ปลาบาไม่ร้องไห้
เศร้านิดหน่อยครับ ไม่มีบะหมี่
กินเส้นเล็กครับป้ากินเส้นเล็กไป อร่อยไหมป๊าป๊า ป๊าป๊าจะลองชิมเส้น
Nou, wel lekker. Moet je bakje even leeg gooien wel.
มันร่วงอะ อร่อยค่ะเส้นอร่อยแต่ว่าพอเราจะทำมันอันใหญ่ๆมันก็มีความแบบแข็งๆของแป้ง อร่อยไหมที่รัก
Dit is goed gedaan.
ทำยังไงนะลูก โอ้โห
Dit is goed gedaan.
Lekker die lak.
ขอบคุณค่ะ
Vooral die bami, man.
วิวเอเตอร์เหรอวิวบะหมี่เหรอ
Die is wel lekker, man, die bami, man.
แล้วก็
Die bami, ja, lekker.
โอเคโฟร์คนเกียร์แล้วกันนะ ตกลงเดี๋ยวครั้งหน้าจะทำใหม่นะคะทุกคน คิดว่าจะไม่ทำแล้วก็คงได้ทำ
Lekker.
โอ้โหหมดเลยหมดเลย
Mot.
หมดเลย
Mot.
ยังไม่อิ่มอีกเหรอคะ กินไปเล่นไปนะคะ แม่ป้อนเพิ่มด้วยยังกินอยู่นะคะ เจอจะได้
Open mond.
<laughs> เลย ขอขอบพระคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมและส่งกำลังใจให้กันนะคะ ช่อง Phakdi Manee family ของเราก็ขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ